สวัสดีแดริลเราขอขอบคุณนายอีกครั้งที่ตั้งใจทำงานให้ร้านของเราเสมอมาและตามที่บอกไปในอีเมลฉบับก่อนนายจะได้ไปส่งพิซซ่าในเขตคิปเบิลร็อกรัน อันที่จริงเราหวังว่าจะส่งนายไปให้เร็วกว่านี้แต่มีลูกค้าบางคนที่เราอยากให้นายบริการเขาเป็นคนแรกสำหรับที่นั่น เธอไม่ได้สั่งพิซซ่ากับเรามาสักพักแล้วหลังจากเกิดเหตุการณ์นั้นกับเด็กส่งพิซซ่าคนก่อน อย่างที่เราบอกคุณไปก่อนหน้านี้การส่งพิซซ่าให้ลูกค้าในเขตลิปเปิลร็อกรันนั้นนำมาซึ่งความเสี่ยงมากมาย เพราะฉะนั้นเราจะเพิ่มโอกาสรอดของนายด้วยข้อมูลเกี่ยวกับลูกค้าที่นายกำลังจะไปส่งของให้เราจะต้องมั่นใจว่านายได้เตรียมพร้อมแล้วจริงๆ ชื่อของลูกค้าคุณยายอุ้งมือยาวที่อยู่สองสองสี่เก้าถนนเลเชอร์คำอธิบายเกี่ยวกับสถานที่บ้านไม้หลังใหญ่ที่ถูกปกคลุมไปด้วยเถาวัลย์หนา อาหารที่สั่งพิซซ่าคนรักเนื้อถาดใหญ่ขอบไหม้นิดหน่อยเพิ่มนกกระทาแซลมอนกระต่ายเนื้อสัตว์ทุกอย่างต้องสดพร้อมโรยผงซินนามอน คำอธิบายเกี่ยวกับลูกค้าหญิงชราตัวผอมผิวหนังเหี่ยวย่นเธอปรากฏตัวในช่วงปลายปีแปดสิบอายุที่แท้จริงของเธอยังไม่แน่ชัด เธอเดินด้วยเท้าเปล่าเสมอและใส่ชุดเดรสสีเขียวอมน้ำตาลที่เหมือนกับถูกทอขึ้นมาจากเถาวัลย์ ตาของเธอเป็นสีน้ำเงินเข้มผมของเธอสีเทาปนดำผิวของเธอแห้งเหี่ยวเหมือนกระดาษที่ยับย่นและเธอยังเดินกระเพกตลอดเวลาอีกด้วยทั้งหมดนี้คือรูปลักษณ์ภายนอกของเธอ นอกจากนี้เธอมีความสูงถึงแปดฟุตสองนิ้วในตอนที่ยืดตัวตรงหน้าเท้าของเธอโค้งจนแทบจะแตะหลังเท้าของตัวเองฟันของเธอแหลมคมเด่นตระหง่านยามเธอยิ้มราวกับเขี้ยวของสัตว์ป่า และตามชื่อของเธอเธอมีมือยาวเกือบถึงสองฟุตวัดความยาวตั้งแต่ปลายนิ้วกลางจนถึงข้อมือนิ้วเรียวแหลมสีดำเข้มและไม่มีเล็บอยู่เลย เหนือสิ่งอื่นใดแขนของเธอก็ยาวไม่แพ้นิ้วของเธอนั่นจึงทำให้เวลาเธอเดินไปไหนมาไหนนิ้วของเธอแทบจะลากพื้นเลยทีเดียว ข้อปฏิบัติในการขนส่ง หนึ่ง เคาะประตูด้วยความสุภาพนิ่มนวลเพราะบ้านของคุณยายอุ้งมือยาวเก่ามากถึงมากที่สุดอันที่จริงโครงสร้างของบ้านหลังนี้หลุดเป็นชิ้นๆแล้วแต่เถาวัลย์ที่อยู่รอบบ้านกำลังทำหน้าที่ยึดจับชิ้นส่วนต่างๆของบ้านเข้าไว้ด้วยกันราวกับตะปู หากนายไม่ระวังนายจะเป็นเหมือนกับพนักงานส่งของคนก่อนที่เคาะแรงไปจนประตูหล่นใส่เขาทั้งบาน สอง คุณยายจะตอบกลับมาทันทีที่นายเคาะประตูไม่ว่าก่อนหน้านี้นายจะเห็นเธออยู่ที่ชั้นบนของบ้านหรือเห็นเธอกำลังง่วนอยู่กับต้นไม้นอกบ้านก็ตามแต่ถ้านายเริ่มเคาะเมื่อไหร่เธอจะมาอยู่ที่อีกด้านของประตูทันที สาม พยายามอย่าขยับตัวเร็วเกินไปเมื่ออยู่ใกล้คุณยายอุ้งมือยาวแม้ว่าเธอจะมีหัวใจเป็นหญิงชราสุดอ่อนโยนแต่เธอก็ไม่สามารถต้านทานสัญชาตญาณดิบของเธอได้ สี่ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นห้ามวิ่งหนีจากคุณยายเด็ดขาดสัญชาตญาณนักล่าของเธอไม่ปล่อยให้เหยื่อที่กำลังวิ่งหนีรอดไปได้ง่ายๆ ห้า ถ้านายสังเกตว่ามีรากไม้พยายามเลื้อยขึ้นมาบนตัวนายไม่ต้องตกใจไป นั่นคือวิธีทักทายของคุณยายคิดซะว่ามันเหมือนกับสุนัขหรือแมวมาดมกลิ่นคนที่เพิ่งเคยเจอกันเป็นครั้งแรก หก หลีกเลี่ยงการสัมผัสเถาวัลย์ที่ปกคลุมบ้านของคุณยายแม้ว่าหน้าที่หลักของมันคือการทำให้บ้านของเธอยังคงสภาพไว้ได้แต่ในบางทีมันก็ทำหน้าที่ดักจับสิ่งมีชีวิตที่มาแตะพวกมัน เจ็ด คุณยายเป็นมิตรและยังสุภาพอีกด้วยแต่เธอก็โกรธง่ายมากถ้ามีคนทำพฤติกรรมหยาบคายใส่เธอซึ่งการทำหยาบคายกับพืชและสัตว์ก็ถือว่าเป็นการทำหยาบคายต่อเธอด้วยเช่นกัน ถ้านายทำเรื่องที่ว่ามันนี้มากเกินไปเธออาจจะตบหน้านายเข้า แปด พยายามหลีกเลี่ยงการสัมผัสตัวกับคุณยายอุ้งมือยาวเพราะเธอไม่รู้ถึงพละกำลังอันมหาศาลของเธอเด็กส่งพิซซ่าคนก่อนซุ่มซ่ามจนเกือบตกบันไดคุณยายพยายามจะคว้ามือเขาไว้และนั่นทำให้กระดูกทั้งแขนของหมอนั่นแหลกละเอียดจนแพทย์ต้องวินิจฉัยว่าให้ตัดแขนทิ้ง เธอมักจะเผลอทำคนตายโดยไม่ได้ตั้งใจเพราะหากเธอโกรธใครมากพอเธอจะตบไปที่หน้าของคนคนนั้นแรงตบของเธอทำให้หัวกระเด็นไปทางตัวกระเด็นไปทางเลยแหละ เก้า สีเธอจะบ่งบอกถึงอารมณ์และสภาพร่างกายณตอนนั้นน้ำเงินเข้มปกติ สีขาวตื่นเต้น ม่วงเศร้าดำโกรธ และวงกลมสีเหลืองทับอยู่บนสีอื่นๆนั่นเป็นสัญญาณบอกว่าเธอกำลังโคตรหิวเวลานายไปส่งพิซซ่าให้คุณยายนายจะได้เห็นวงกลมสีเหลืองนี้บนสีอื่นๆเสมอ สิบ ยิ่งวงกลมสีเหลืองขยายกว้างออกไปเท่าไหร่นั่นหมายความว่าเธอยิ่งหิวมากเท่านั้นถ้าตอนที่นายไปถึงแล้ววงกลมสีเหลืองนี้ขยายจนไม่สามารถมองเห็นสีอื่นได้แล้วก็นายต้องค่อยๆถอยออกมาช้าๆและโยนพิซซ่าไปทางเธอ ไม่ต้องห่วงว่าพิซซ่าจะเสียหายเธอจะเขมือบพิซซ่าหมดก่อนที่มันจะตกพื้นเสียอีก คุณยายในสภาพนี้หิวจนไม่มีสติเหลืออยู่แล้วนั่นหมายความว่าท่านนายพยายามจะส่งพิซซ่าถึงมือเธอแขนหรือขาของนายอาจจะหลุดหายไปในปากของคุณยายอุ้งมือยาว และเชื่อเถอะว่าการทำเอกสารหรือต้องไปที่สถานีตำรวจเพื่อแจ้งความเกี่ยวกับคนหายมันแย่ยิ่งกว่านั้นอีก สิบเอ็ด ถ้าวงกลมสีเหลืองยังไม่หยุดขยายหลังจากที่เธอกินพิซซ่าไปแล้วนายจะต้องถอยห่างจากเธอช้าๆหันหลังกลับไปที่รถหยิบแฮมออกมาจากตู้เย็นจิ๋วและโยนมันให้เธอ สิบสอง ถ้านายไม่ได้เอาแฮมมาด้วยหรือมันหมดนายตกอยู่ในสถานการณ์เสี่ยงชีวิตแล้วล่ะ คิดซะว่านายกำลังรับมือกับเสือเบงกอลด้วยมือเปล่าแถมท้องมันยังว่างพอที่จะกินคนได้อีกด้วย สิบสาม เธอเป็นคนที่จ่ายเงินได้แปลกมากคนหนึ่งเลยล่ะหลังจากที่เธอได้รับพิซซ่าแล้วคุณยายอุ้งมือยาวจะเดินผ่านดงเถาวัลย์หนาเข้าไป และกลับออกมาพร้อมกรงที่ทำจากไม้พร้อมเหล่าสัตว์ข้างในนั้นนับจำนวนสัตว์ข้างในกรงนั้นราวกับนายกำลังนับเงิน เต่ามีค่าเท่ากับยี่สิบดอลลาร์เมนเท่ากับสิบดอลลาร์นกกาเหว่าเท่ากับห้าดอลลาร์ค้างคาวมีค่าหนึ่งดอลลาร์แมงมุมยี่สิบห้าเซนตัวมอดสิบเซนด้วงห้าเซนและจิ้งหรีดเท่ากับหนึ่งเซน สิบสี่ เธอจะบอกเองว่าจะจ่ายนายเท่าไหร่ซึ่งทั้งหมดนั้นรวมทิปของนายแล้วยังไงก็ตามสัตว์ในกรงนั้นจำนวนไม่ได้ตรงกับที่เธอบอกเสมอไป คุณยายไม่ได้นับผิดหรอกแต่เธอชอบทดสอบความซื่อสัตย์ของคนก็เท่านั้นเธอจะยืนดูนายนับค่าอาหารของเธอ ซึ่งถ้านายเอาไปน้อยกว่าหรือมากกว่าที่เธอบอกให้นายเอาไปแล้วก็ทางเราก็ช่วยอะไรนายไม่ได้เหมือนกัน ข้อปฏิบัติเมื่อไปเยี่ยมเยียนเธอ หนึ่ง คุณยายมักจะชวนคุณเข้าบ้านเธอหลังจากที่จ่ายค่าพิซซ่าเสร็จสรรพแล้วเธอจะไม่โกรธต่อให้คุณปฏิเสธก็ตาม แต่อย่างที่เราบอกไปก่อนหน้านี้ถ้าต้องมาส่งของที่เขตคิปเบิลล็อกลันคุณจะได้แวะมาหาเธอบ่อยๆเพราะงั้นเราแนะนำว่าควรทำความรู้จักเธอไว้จะดีกว่า สอง ถ้ายังไม่ได้เอาแฮมให้เธออย่าเข้าไปในบ้านของคุณยายอุ้งมือยาวเด็ดขาดแม้ว่าเธอจะเพิ่งกินพิซซ่ามาก็จริงแต่ความหิวของเธอมันเติบโตเร็วมากคุณไม่อยากอยู่ใกล้เธอตอนเธอหิวแน่ๆและไม่ว่ายังไงก็ตามเธอซาบซึ้งเสมอเมื่อมีคนให้แฮม สาม คุยกับคุณยายด้วยความสุภาพและอย่าพูดถึงธรรมชาติในแง่ลบไม่ว่าจะทางใดก็แล้วแต่ ครั้งสุดท้ายที่มีคนทำตัวหยาบคายตอนที่อยู่กับเธอคุณยายปล่อยให้เถาวัลย์ที่ยึดเพดานอยู่ปล่อยเพดานลงมาทับคนคนนั้น เราก็อยากจะพูดว่าโดนเพดานไม้หล่นทับคงไม่มีอะไรจะแย่ไปกว่านี้แล้วแต่เราทุกคนต่างรู้ดีว่ามันมีสิ่งที่เลวร้ายกว่านั้นรออยู่ สี่ คุณยายอุ้งมือยาวจะเสนอคุกกี้และชาให้กับคุณอย่าไปตอบรับข้อเสนอนั้นทุกอย่างที่เธอกินทำมาจากเนื้อสัตว์หรืออะไรก็ตามที่ได้มาจากสัตว์ ชาของเธอคือเลือดต้มอุ่นๆและเราไม่อยากจะพูดถึงคุกกี้ของเธอสักเท่าไหร่ว่ามันทำมาจากอะไร ห้า ถ้าจู่ๆเธอยืนขึ้นและเริ่มจ้องไปที่ทางใดทางหนึ่งจากนั้นดวงตาของเธอเริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำคิดได้อย่างเดียวว่ามีบางคนหรือบางสิ่งที่กำลังบุกรุกอาณาเขตของเธอ ถ้ารถของนายยังใช้ได้ให้นายบอกลาเธออย่างสุภาพซะแต่ถ้ารถของนายยังเน่าเป็นเศษเหล็กอยู่ให้นายถามเธอว่าขอไปอยู่ที่ห้องใต้ดินสักพักได้ไหมเธอจะตอบกลับมาว่าได้สิหลานรัก ก่อนที่จะพังกำแพงบ้านออกไปเพื่อจัดการกับผู้บุกรุกไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องบ้านหรอกเถาวัลย์จะซ่อมกำแพงทันทีที่เธอออกไป หก ชั้นใต้ดินของบ้านจะเต็มไปด้วยห้องมากมายในขณะที่อยู่ที่นั่นอย่าเข้าไปในห้องที่ไม่มีประตูเด็ดขาดคุณยายจะเตรียมห้องสำหรับแขกที่มาพักไว้ตลอดเวลาอยู่แล้วและน่าจะรู้ได้ทันทีว่ามันคือห้องนั้นเพราะมีห้องเดียวในชั้นใต้ดินที่มีประตู เจ็ด ในตอนที่นายอยู่ในห้องสำหรับแขกนายจะเห็นเตียงหนึ่งเตียงและใบมิ้นจำนวนมากแขวนอยู่รอบๆประตูหยิบใบมิ้นมาเก็บไว้ที่ตัวสักหนึ่งกำมือพกมันติดตัวนายไว้ตลอดแต่ก็อย่าหยิบทั้งหมดออกมาจากประตูล่ะ ดูให้มั่นใจว่าบนประตูยังมีมิ้นมากพอคุณยายใช้มิ้นพวกนี้กลบกลิ่นของแขกจากตัวของเธอเองถ้าเธอควบคุมตัวเองไม่ได้จากความหิวในขณะที่นายกำลังอยู่ที่นั่นห้องนี้จะเป็นสิ่งเดียวที่ปกป้องนายจากเธอได้ แปดหลังจากที่คุณยายออกจากบ้านไปแล้วถ้านายได้ยินเสียงคำรามหรือเสียงกรีดร้องดังตามมารีบเข้าไปหลบใต้เตียงให้เร็วที่สุดคุณยายกำลังล่อศัตรูให้มาที่บ้านของเธอ บ้านจะช่วยคุณยายด้วยการถล่มใส่ศัตรูแต่เธอไม่ค่อยใช้แผนนี้บ่อยนักเพราะส่วนใหญ่ต้นไม้จะช่วยเธอจัดการผู้บุกรุกอย่างรวดเร็วอยู่แล้ว ไม่ต้องตื่นตกใจไปถ้าสิ่งนี้เกิดขึ้นนายจะปลอดภัยแน่นอนเมื่อหลบอยู่ใต้เตียงที่แข็งแกร่งที่สุดในบ้าน หลังจัดการผู้บุกรุกได้แล้วบ้านจะซ่อมตัวเองเสร็จภายในเวลาไม่เกินหนึ่งชั่วโมง เก้า นอกจากห้องที่ไม่มีประตูแล้วอีกห้องที่นายต้องหลีกเลี่ยงคือห้องที่ทำขึ้นมาจากพืชต่างๆนั่นคือรังของคุณยายอุ้งมือยาวการเดินเข้าไปในนั้นเปรียบเหมือนกับนายเดินเข้าไปในนรกและถ้าหากว่าพวกพืชพวกนั้นจับนายเข้าไปเองแล้วก็นั่นจะแย่ยิ่งกว่านรกเสียอีก สิบ ถ้านายต้องไปพักอยู่กับคุณยายอุ้งมือยาวพอรถของนายพังอย่าออกจากห้องรับแขกจนกว่านายจะมั่นใจว่า รถพ่วงหรือพาหนะอะไรก็ตามที่สามารถพานายออกไปจากที่นั่นได้มาถึงแล้ว สิบเอ็ด ก่อนนายจะกลับบอกคุณยายว่านายกำลังจะไปแล้วด้วยถ้านายไม่ยอมบอกเธอก่อนเธอจะไม่พอใจ สิบสอง ถ้านายหาเธอไม่เจอด้วยเหตุผลอะไรก็ตามเขียนข้อความทิ้งไว้ให้เธอรู้ว่านายจะกลับแล้วคุณยายจะชื่นชอบในการกระทำนั้นของนาย นี่น่าจะครบทั้งหมดที่นายควรต้องรู้เกี่ยวกับคุณยายอุ้งมือยาวแล้วเธอเป็นคนใจดีที่สุดในเขตคิบเบิลล็อกลันและเธอยังเป็นตัวช่วยที่ดีที่สุดเมื่อนายติดอยู่ในเขตนั้นด้วยและต่อให้ในตอนที่โกรธเธอก็ยังเป็นคนที่มีพิษมีภัยกับตัวนายน้อยที่สุดเมื่อเทียบกับคนอื่น เราจะให้เด็กส่งพิซซ่าของเราที่จะต้องเริ่มทำงานในเขตลิบเบิลล็อกลันรับคำสั่งซื้อของเธอเป็นคนแรกเสมอ เพราะเรารู้สึกว่าการที่ไปส่งพิซซ่าให้คุณยายอุ้งมือยาวช่วยให้เด็กส่งพิซซ่าของเราเข้าใจเกี่ยวกับเขตคิบเบิลล็อกลันมากขึ้น นายจะต้องทำความเข้าใจเขตนี้ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อความปลอดภัยของตัวนายเอง ถ้านายสามารถไปได้ดีกับคุณยายเราจะให้นายส่งพิซซ่ากับคนอื่นๆในเขตนั้นต่อไป และได้โปรดทำตามข้อปฏิบัติอย่างเคร่งครัดเพราะขนาดคนที่เป็นอันตรายน้อยที่สุดในที่แห่งนั้นยังสามารถทำนายหัวขาดป่นกระดูกนายละเอียดหรือกินนายทั้งเป็นโดยไม่ได้ตั้งใจ ยังมีอีกหลายคนที่อันตรายมากกว่านี้ในเขตคิบเบิลล็อกลัน ด้วยความจริงใจลิกและนิกแคสทิโล